กว่าจะได้ภาพสวยๆแบบนี้บอกเลยว่าไม่ง่ายค่ะ หญิงจะต้องเจออะไรบ้างมาดูกัน
ขึ้นไปเองนะคะ แต่ว่าอันนี้ทาง
อันนี้
ที่บริษัทเขาเตรียมไว้ให้เป็นแช่แข็งแล้วเดี๋ยวไปทำข้างบนค่ะ
This part, one kilometer, is called Gryteskar.
มีการบรีฟก่อนขึ้นไปนิด นึงค่ะ
And it's one kilometer very steep, but we will do it slowly. So don't worry about the pace. We have time today.
วันนี้เป็นไฮไลท์ของหญิงค่ะกำลังจะขึ้นไปที่ Trolltunga นะคะ เริ่มต้นจากตรงนี้เดินไปอีก สิบสี่ กิโลค่ะ แบกกระเป๋าเองเนี่ย ไม่คิดว่าจะต้องแบกกระเป๋าเองไง มันเหนื่อยมาก แล้วเดินบนถนนเนี่ย เดินมาสี่กิโลแล้วค่ะ โอ้ย เหนื่อย
Step on your toes
อืม
and you will be secure like crampons.
เรียนรู้วิธีการใส่ snowshoe กันก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นอวัยวะที่ สามสิบสาม ของเราไปตลอดทางเลยค่ะ
เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้ลองใส่นี่นะคะ เป็น snowshoe เดินยากมากเหนื่อยมาก แล้วมันก็แบบว่าเดินขึ้นมาสูงมากเลย กระเป๋าก็หนัก โอ้ย เหนื่อยจริงๆค่ะ นี่มันวิบากกรรมชัดๆ ยังเหลืออีกสิบกิโล <laughs> ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ ดูสิบรรยากาศขาวโพลน let it go snow แบบว่าเยอะมาก เท่ากับว่าเราต้องใส่ไอตัว snow shoes เนี่ยเดินไปตลอดทางเลยละค่ะ อีกสิบกิโล
หนทางสู่ Trolltunga ไม่ง่ายเลยค่ะ ต้องเดินลุยหิมะไปอีก สิบ กิโลค่ะ
นี่เดินมาสองชั่วโมงกว่าๆแล้วนะคะ ได้เวลา เอ้ย ได้ไปประมาณเท่าไหร่ สี่กิโลได้เนาะ
สี่กิโลกว่าใช่
แล้วเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ชันที่สุดที่ต้องขึ้นไปนะคะ ไถไปอย่างเงี้ยแหละค่ะ ไป <laughs> จากจุดนี้เราจะต้องเดินขึ้นไปบนนู้น นี่ค่ะ ยอดอยู่ตรงนู้นเลยค่ะ ทางค่อนข้างจะชันเลยล่ะ เมฆก็สวย
เงยหน้าทีไรท้อใจทุกที ถึงแม้ว่าจะสวยแต่เหนื่อยมากค่ะ
มันสวยจริงๆ มองทางไหนก็ขาวไปหมดเลย ขาวโพลนไปหมดเลยจ้า ตรงจุดนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างจะชันมากเลย เดินได้ไม่กี่ก้าวก็ต้องพักแล้วนะคะ มันเหนื่อยมากเลยดูสิ ความชันมันขึ้นไปอย่างนั้นเลยค่ะ มันเดินยากมากค่ะ สังเกตดูสิ นี่คือความชันชันมาก แล้วหิมะก็หนามาก ต้องค่อยๆไต่ขึ้นไปแบบนี้ค่ะ วิธีการก็คือต้องค่อยๆเขย่งเขย่งด้วยนะดูสิ
เดินแป๊บเดียวก็ลื่น เดินแป๊บเดียวก็ล้มนะคะ ยากจริงๆค่ะ
ทั้งชันทั้งหิมะหนานะคะ ถึงแม้ว่าจะหิมะเยอะขนาดนี้ แต่ตอนนี้เหงื่อท่วมตัวแล้วค่ะ
สังเกตป้ายบอกทางนะคะ เหลืออีก แปด กิโลเมตร อื้อหือ แต่เป็นทางชันทางหิมะแบบนี้ แต่อย่างน้อยก็ยังโชคดี มีพระอาทิตย์ทรงกลดมาย้อมใจค่ะ เส้นทางสู่ Trolltunga จะเป็นยังไงต่อมาดูกันค่ะ
มีทะเลสาบอยู่ตรงนี้ด้วย สีสวยมาก
บางจุดจะเป็นทางลงนะคะ ก็สไลด์ลงมาสนุกดีเหมือนกันค่ะ
เดินมาห้าชั่วโมงกว่านะคะ เพิ่งจะได้กินข้าวนะคะ นี่คือข้าวกลางวันของเรา <laughs> คนนี้กินไข่ต้ม <laughs> เหนื่อยมาก
It's more.
ทางตรงนี้คือโหดสุดเลยนะคะ ขึ้นไปแล้วก็แคบ แล้วก็ไกล แล้วก็ลื่นมาก เดินมาหกชั่วโมงกว่าๆ นี่ก็คือที่พักของเราในคืนนี้นะคะ โอ้ยเดี๋ยวไปถ่ายข้างในให้ดู
ในที่สุดก็มาถึงสักทีนะ คะโอ้โห
Alright, so one pair of snowshoes and
ได้พักขากันแล้ว
นี่คือเต็นท์ของเรานะคะ และดูวิวสิมองมาเป็นแบบนี้ สวยมากๆเลย นอนอยู่ตรงโน้นนะคะ แต่ว่าห้องน้ำอยู่ตรงนี้ แต่จะให้ดูวิวนะว่าเป็นห้องน้ำที่ facing view ที่สวยที่สุดเลยค่ะ
แล้วก็ถึงเวลาอาหารเย็นกันแล้วนะคะ หญิงเลือกเป็นเนื้อกวางนะ
That
คะ ก็จะเป็นอาหาร
just just south from their
ประจำชาติของเขาอีกอย่างหนึ่งค่ะ
own farm.
ทานข้าวเสร็จก็ออกมาที่จุด Trolltunga เดินมาอีก สอง กิโลนะคะ แล้วก็ต้องไต่ลงไปอีก กว่าจะได้วิวสวยๆแบบนี้บอกเลยว่ารากเลือดค่ะ แต่ว่าคุ้มมากๆ
นี่คือกำลังจะห้าทุ่มแล้ว ทางกลับคือน่ากลัวมาก มองไม่เห็นอะไรเลยอะ
ปกติ Trolltunga นี่สามารถเดินขึ้นมาเองได้เลยนะคะ แต่ด้วยความที่ว่ากลัวไม่มีที่พักกลัวจะเหนื่อยและลงไม่ไหว หญิงก็เลยซื้อทัวร์มาค่ะ วิวดีมีที่พักมีอาหารให้ด้วย
นี่นะคะมาถึงอีกวิวหนึ่งแล้วระหว่างทางนะคะ ทางกลับ โอ้โห บรรยากาศดีมาก ข้างหลังก็จะมีหมอกนิดนึงนี่ค่ะ วันนี้เดินประมาณ สิบ กิโลค่ะ
ถือเป็นอีกหนึ่งทริปที่ประทับใจมากๆเลยนะคะ วิวสวยสุดๆ แบบ Instagrammable มากๆเลยล่ะค่ะ ประทับใจสุดๆเลย ขาลงนี่เจอจุดไหนไถลลงได้ไกด์พาไถลลงเลยนะคะ รวดเร็วสนุกแต่อาจจะเจ็บก้นนิดนึงค่ะ